สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Week วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาด นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin EV รถยนต์ไฟฟ้าขนาดกลางที่มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นที่การออกแบบภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin EV รถรุ่นนี้มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายและลื่นไหล ไฟหน้าแบบเลดที่มีความสว่างและประหยัดพลังงาน ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ลื่นไหลและดูสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายที่มีดีไซน์สวยงามและทันสมัย ทั้งหมดนี้ทำให้ BYD Dolphin EV ดูน่าสนใจและเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล มาพูดถึงสมรรถนะของ สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin EV กันบ้างรถรุ่นนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน เจ็ด วินาทีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี ขนาด หกสิบจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ระบบการชาร์จของ BYD Dolphin EV รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ที่กำลังสูงสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สี่สิบเอ็ด นาที นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ที่กำลังสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งใช้เวลาประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมงในการชาร์จเต็ม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin EV คุณจะพบกับการออกแบบที่ทันสมัยและสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงแผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงและระบบนำทางผ่านดาวเทียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่ให้ความสบายและหรูหรา เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางและมีระบบทำความร้อนเพิ่มความสบายในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยใน BYD Dolphin EV มีความครบครันเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบเตือนการออกนอกเลนที่จะช่วยให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคา BYD Dolphin EV มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายโดยในออสเตรเลียรุ่น Essential มีราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท รุ่น Dynamic ราคา สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท และรุ่นพรีเมียมราคา สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อพิจารณาถึงสมรรถนะและฟีเจอร์ต่างๆที่คุณจะได้รับ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin EV เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจ และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรีวิวในวันนี้ หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Week เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ